สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ผมเควินไง ทุกคนจำผมได้หรือเปล่า ผมคือเควิน หนูพุกตัวน้อยๆ จำกันได้หรือเปล่านะ ถ้าใครจำได้หน่อยกด กดหัวใจให้ผมหน่อยเร็วๆเลย เขาไงเขาชื่อเควินโนนี่โนนี่โนนี่ เควิน โอเค ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเขาจะส่งเสียงให้ฟัง โอเคไหม เอาล่ะ เควินจูจู I love you เควิน เขาบางครั้งเขาอยากจะพูดบางครั้งเขาไม่อยากจะพูดเท่าไหร่เอ้ยเบื่อเขาจะหลับง่วงนอนแล้วอะอู้คนเข้ามาดูเยอะเชียวงั้นเควินต้องส่งเสียงแล้วนะ โอเค อันหนึ่งอะสองอะสามอะอู I love you I love you เควิน เควินอะโดเรมีฟาโซลาดู I love you เก่งมากมากเลยเอาใหม่นะเอาเลมีฟาโซลาดู ลาดู โอเคเราแล้วพักการคุยกับเควินกันนะ โอเค เควินบ๊ายบาย คนต่อไปที่เราจะให้ทุกเราพวกเราทุกคนคุยก็คือเขามานั่งรออยู่ตรงนี้แล้วนะครับ คนต่อไปเชิญพบกับอาบู สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย ฮัลโหล สวัสดี อ่าสวัสดีทุกคนเลยเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนเสียงไม่ทัน เอาใหม่ เอาใหม่ <coughs> สวัสดีครับ อันนี้อาบูไง อาบูเอง นี่คืออาบูชอบมองด้วยสีหน้าแบบเราจะยืนทำไมล่ะวันนี้ก่อนนั่งดีๆมานั่งดีๆมานั่งดีๆอาบูบูนั่งดีๆก่อนนั่งดีๆนั่งดีๆปึ๊บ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 นั่งดีๆนั่งดีๆอาบูบูนั่งดีๆนั่งดีๆก่อนนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆโอเค อาบู อาโมออกไปจากตักกระบะก่อนนั่งเอ้ยเป็นไรลูก โดนตัวไม่ได้นะหนูนี่อยากกรี๊ดอยากกรี๊ด <coughs> โมโมอยากกรี๊ดลูกอยากกรี๊ดอ่ะ อาบูบู อาบูบูหนูจะทำอะไร อาบูบูก็แค่อยากจะทักทาย คนที่เขาเคยติดตามอาบูบูมา ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงชีวิตทุกวันนี้ต้องเจอกับอะไรมาบ้าง ก็คือวันนี้รถติดแต่เช้าเลยรถติดขับรถไปขับรถมาป๊าป๊าก็พากลับบ้านเฉยเลยป๊าป๊าก็หลอกอาบูบูทุกวันเลยว่าจะได้ไปเที่ยว เวลาป๊าป๊ารับช่างมาใหม่ที่ร้านก็ใช้ลองตัดอาบูบูก่อน วันนี้จะรับช่างมาอีกคนก็เลยให้ตัดทรงใหม่อาบูบูอีกแล้วแล้วดูทรงที่ออกมา เฮ้ย นี่เราอ้วนขนหรืออ้วนจริงวะเนี่ยนายขอลองลองเอานิ้วจิ้มลงไปหน่อยได้เปล่า ขอลองเอานิ้วจิ้มลงไปสักนิดนึงได้หรือเปล่าว่ามันลงลึกแค่ไหน เฮ้ย ขอลองเอานิ้วจิ้มปุ๊บ อ้าว อ้าว เฮ้ย นี่มันตัวนี่หว่า ไม่มีขนเลย อู้ อู้ หล่อทุกองศาเลยดูสิเดี๋ยวกดให้ดู หล่อเป๊ะทุกองศาจริงๆเลยอาบูบู เควินหนูนั่งมองอะไรลูกหืม อาบูบูอาบูบูมีเรื่องอยากจะบอกทุกคนว่ายังไงอาบูจะบ่นป้าเหรอ ฮะเดินป้าป้าหลอกอีกแล้วละสิวันนี้ใช่ไหมใช่เดินป้าป้าหลอกทุกทีเลยป้าป้าชอบหลอกอาบูบูบอกว่าจะพาไปเที่ยววันนี้พาไปตัดขนอีกแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาบู <coughs> เดี๋ยว อาบูตัดขนมาใช่ไหมครับ ใช่ครับผมวันนี้ test ช่างคนใหม่นะครับ ให้ลองตัดอาบู เพราะว่าเคย test ช่างให้มาตัดเควินแล้ว เควินตัดทรงอะไรก็ไม่รอดครับ เออออกมาเป็นลิงทุกทีเลย ตอนนี้ก็เลยให้ไว้ยาวอย่างนี้สวยๆดีกว่า เอาไว้เป็น present โฆษณาแชมพูนะลูกนะ ส่วนหนูหนูไว้ยาวไม่เหมาะเท่าไหร่ลูกเพราะว่าเวลาหนูไว้ขนยาวใช่ไหมอาบู หนูอะจะไม่ดูเป็นหมีอะลูก หนูจะดูเป็นเป็นไฮยีน่าข้ามสายพันธุ์อะลูกมันจะไม่เควินหนูไม่ส่งเสียงลูกทีเมื่อกี้ป้าให้ส่งเสียงหนูไม่ส่งเสียงพอรอบนี้ป้าไม่ให้ส่งเสียงหนูก็ส่งเสียงหนูจะเอายังไงกับชีวิตท่านหนูจะเอายังไงหยุด อ้าวเราเถียงกันเหรอเราถึงเวลาที่ต้องเถียงกันแล้วเหรอ ฮะ ไม่เถียงป้าป๊าป้าป๊าเป็นผู้ให้กำเนิด ไม่ใช่เราไม่ได้ให้กำเนิด เรา อ้าวเธอออกมาจากกรงเธอได้ยังไงมาดามรถ ขอโทษที่ตะโกนตกใจ เมื่อกี้เราพาเธอลงมาแล้วนะ แล้วแล้วเธอ เธอ เธอท้องไม่ใช่เหรอมาดามรถ หรือเธอเธอเธอท้องลมเธอท้องแกล้งเราหรือเปล่า เธอลงมาก่อนเลย แล้วจะเราเอาเราจะเอาลงยังไงก่อน เราไม่สามารถปีนขึ้นไปได้เลย เธอจะลงลงมาดูนี่เลยเนาะเดี๋ยวเราจะหันไปอีกรอบนึงนะ คุยกันต่อ ลืมถึงไหนแล้ว อ่ะ อาบูเนี่ยก็คือวันนี้ไป test ตัดขนมานะครับ ก็คือบอก request ทรงก็วันนี้จะรับช่างมาใหม่หนึ่งคน นะครับก็เนี่ยบอกให้เอาออก เหลือแค่หนึ่งเซนนะครับตัวนะครับก็เหลือหนึ่งเซนจริงๆแล้วก็คือนี่คือที่เห็นนี่คือ ไขมันล้วนๆเลย มีคนถามว่า ได้ลดได้กี่โลแล้ว มันลดไม่ได้แล้วณจุดนี้ โอ้ย โอ้ย หนูอารมณ์ดีเหรอลูก มันลดไม่ได้หนูจะเอายังไงดีอะลูกเนี่ยนอนอย่างเงี้ยเหมือนถังแก๊สไหมทุกคน ฮะ เควินป้าขอโทษป้าขอโทษเควินนะคะเดี๋ยวป้าจะไม่คุยกับเควินแล้วป้าจะคุยกับคนอื่นก่อนอุ้ยมีคนส่งดาวให้เก้าสิบเก้าดวงกราบขอบพระคุณ อ่ะ ส่วนหญิงโมน่ะเหรออ่ะอาบูนั่งก่อนลูกอาบูนั่งก่อนลูกโอเค อาบูการที่หนูจะเรียบร้อยอ่ะ หนูจะมานั่งคาดหวังแต่ขนมไม่ได้นะอันนี้พูดจริงๆอันนี้ขอบ่นแป๊บนึง หนูจะมานั่งคาดหวังแต่ขนมไม่ได้นะลูก การมีชีวิตอยู่เนี่ยเราไม่ได้อยู่แค่เพื่อกินหนูเข้าใจใช่ปะ การมีชีวิตอยู่เนี่ยเราอยู่เพื่อ อยู่เพื่ออะไรวะ entertain ป๊าป๊าเหรอหนูต้อง อยู่เพื่ออะไรเดี๋ยวคิดก่อนนี่ก็คิดไม่ทันเควินหนูคิดออกไม่รู้ว่าหนูอยู่เพื่ออะไร โอ้โหภาพ สาม step สอง step เราอยู่เพื่อสร้างความบันเทิงไง เรามีหน้าที่ คนเราเกิดขึ้นมาทุกคนมีหน้าที่เราเข้าใจใช่ไหมลูก หน้าที่ของเราก็คือ มอบความสุข และก็มีความสุขกับชีวิต ใช่ลูกใช่หนูทำถูกการที่หนูส่งประกายออกมาจากดวงตาของหนูเนี่ย มันก็ทำให้คนเขามีความสุข เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสถานการณ์ดีขึ้นแล้วหนูอยากไปช่วยอะไรเดี๋ยวอยากไปช่วยคนที่เขาเป็นซึมเศร้าไหมเดี๋ยวป้าจะพาไป โอเคไหมอาจจะมาจะช่วยบำบัดได้เพราะว่าทางเนี้ยหนูก็บำบัดคนที่บ้านได้เนี่ยโอ้โห ใครเห็นหนูแล้วไม่หายเศร้าบ้างอ่ะบูบู มีคนเขาเห็นหนูแล้วเขาก็หายเศร้ากันทั้งนั้นเลยป๊าป๊าก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เห็นหนูแล้วก็หายเศร้าไปเลย ใช่นี่ป๊าพูดจริงๆ ป๊าไม่ได้โกหกป๊าป๊าแค่อยากให้หนูเนี่ยเปลี่ยนทัศนคตินิดนึง ว่าการที่เราจะมีชีวิตอยู่เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงของกินเสมอไปเราควรจะคำนึงถึง โลกใบนี้แล้วก็บ้านเมืองบ้าง ให้มันมีคนดีๆมาปกครองประเทศบ้างถูกไหมนั่นแหละสิ่งที่เราต้องโฟกัสส่วนหนูเนี่ยก็ช่วย entertain ไปก่อน entertain ให้คนที่เขาไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวนะให้คนที่เขามีความเศร้าทำงานวันๆนึงเหนื่อยเนี่ยมาเจอหนูเนี่ยจะได้ยิ้มออก โอเคไหม โอเค ใครไม่โอเค ใครไม่โอเคก็ไม่โอเค เอาปุ๊บโอเค อ่ะส่วนหญิงโมหญิงโมหนูอยากตอบคำถามหนูอยากตอบคำถามกับคนที่เขามาบอกว่า บ้านหลังนี้เลี้ยงเลี้ยงเฉพาะหมาพันธุ์ว่าไงลูกหึฮะโมหนูหนูอยากจะช่วยป้าตอบคำถามว่าไง มีคนเขาถามป้าป้ามาว่าเฮ้ย เลี้ยงแต่หมาพันธุ์ไม่เลี้ยงหมาไทยบ้างเหรอถ้าอยากจะเลี้ยงเดี๋ยวให้เอาไหม เขาหมายความว่าไงอะลูกเขาทักป้ามามีเขาหมายความว่าไงเขาหมายความว่าพวกเราเป็นหมาพันธุ์เฉยๆป้าป้าซื้อพวกหนูมาแพงๆแค่นั้นเหรอ เอาผู้ป้าป้าก็ได้หนูมาฟรีนะ เขาให้มาอันนี้ เราเสียตังค์สองพันบาทช่วยค่าทำคลอด อ่าคนนั้นมีคนอุ้มมาให้เราตอนเราไปเดินเล่นที่เซ็นทรัล ฮะแต่ละคนเราก็ได้มาฟรีนะ ไหนเควิน นี่คนนี้ก็ได้มาฟรีนะแต่ทำไมเราเลี้ยงเราสวยทำไมเราเลี้ยงเราสวยเพราะว่าเราเลี้ยงด้วยความรักยังไงล่ะ คนนั้นก็ฟรีเขาแถมมา นี่ แต่ค่าดูแลเยอะมากเลย ฮะ โมป๊าป๊าเคยเลี้ยงหมาไทยหนูเข้าใจใช่ไหมลูกป๊าป๊าก็ชอบหมาไทยนะลูก แต่ว่าเขาหมดอายุไขไปแล้ว ตอนนี้เราก็เลี้ยงได้แค่นี้อะเนาะอ๋อใช่ไหมครับอาบูบูก็บอกว่าใช่ครับ <laughs> สวัสดีครับทุกคนอ่ะเข้ามาคุยกันเข้ามาเม้นตอบเข้ามาคุยกันได้นะครับ ตอนนี้เราก็เอ่อจะให้อาบูฝากฝังรายการนิดนึงนะครับ วันอาทิตย์นี้นะครับ ตอนสองทุ่มเราจะเจอกับอัญญาไดอารี่บันทึกลับแมวขี้วีนตอน MasterChef Dog and Cat Thailand อาบูบูถ้าอยากให้คนแชร์ไลฟ์เนี้ยบูบูต้องทำยังไงอาบูบูต้องบอกให้คนเขาทำยังไง สวัสดีครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับช่วยกดแชร์ให้ผมหน่อยถ้าอยากดู อ่ะกินขนมเอออาบูไปกินขนมไปอาบูไปแล้ว อ่ะต่อเควิน เควินหนูรับบทเป็นอะไร เควินรับบทเป็นอะไรครับ เควิน เควินรับบทเป็นผู้เข้าแข่งขันนะครับ เควินเนี่ยวันอาทิตย์นี้สองทุ่มนะครับอัญญาไดอารี่ตอนนี้พิเศษมากๆเพราะว่าเควินเนี่ยจะเป็นผู้เข้าแข่งขันหนึ่งคนที่มีความสามารถพิเศษและทักษะในการทำอาหาร เพราะฉะนั้นป๊าป๊าเนี่ยก็ตอนนี้ก็เมื่อเช้าก็พากเสียงไปแล้วนะครับ ยังอินอยู่เลยเดี๋ยวจะลองพากให้ดูนะครับ ว่าวันนี้พากอะไรไปบ้างอ่ะฟัง <coughs> เอาละครับ วันนี้เหล่า home cook ทุกท่านเอาละครับ วันนี้เหล่า home cook ทุกท่านก็ได้โชว์ฝีมือในการทำอาหาร ซึ่งก็มีเควินเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขัน การที่จะเป็น Master Chef Dog and Cat Thailand ได้เนี่ยจะต้องมีทักษะการทำอาหารที่ยอดเยี่ยม ไม่ใช่สักแต่กินเหมือนคนนั้น การที่เราจะสักแต่กินนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นสองทุ่มวันอาทิตย์นี้เจอกันกับอัญญาไดอารี่ตอนใหม่ และห้ามทะเลาะกัน อัญญาหยุมหัวใครไปบ้างใน อี พี นี้ต้องรอดูเพราะว่าพากย์จนเสียงแหบเสียงแห้งแล้วก็รู้สึกเหมือนมีเลือดออกในคอเลยทีเดียว ส่วนคุณอาบูนั้นรับบทเป็นอีกหนึ่งผู้เข้าแข่งขันที่ได้โชว์ทักษะการทำอาหาร แล้วบอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนกับอัญญาไดอารี่ อี พี นี้นะครับทุกท่านปรบมือหญิงโมเธอก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเธอจะต้องดึง ผู้ชมให้มาเชียร์เธอให้ได้ แล้วทุกคนคาดว่าเชฟป้อมคือใคร ใครเล่นเป็นเชฟป้อม นั่นก็คือ ไม่ใช่ไม่ใช่ยายนั่นยายนั่นลงมาก่อนเลย ไม่ใช่ยายนั่นยายนั่นก็เป็นอย่างผู้แข่งขันอ่ะเราจะไปหาเชฟป้อมนะครับ ที่รับบทโดย โอ้ย เราจะพาไปหา เอาไป ไหนดูซิข้างล่าง ไหนใครรับบทอะไรบ้าง อ๋อเหรออาโรมี โรมี่เนี่ย ก็มีบทนะครับ ออกมาห้าวินาที ไอ้บ้างไม่บ้างปล่อยสโนเลย โรมี่เนี่ย รับบทเหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องรอลุ้นว่าเป็นอะไรเราจะ spoil ไม่ได้ อ้าวสวัสดีลูก ไม่เห่าลูก สโนก็มีบทนะครับ สโนก็มีบทบาท แต่เราจะพาไปหากับ แต่เราจะพาทุกคนไปหา ไปหาผู้ที่ทำให้มีรายการนี้เกิดขึ้น ซึ่งนั่นก็คือแฮน แฮน อัญญาหนูฝากทุกคนมาดูรายการอัญญาไดอารี่วันอาทิตย์นี้เลย เพราะว่ามันสนุกมากจริงๆ ใช่ไหมอัญญา อัญญาไดอารี่ตอน MasterChef Dog and Cat Thailand ไม่หาวสิลูกไม่หาวสิลูก เอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะ แล้วมี่หนูก็มีบท ส่วนแฮนเซลนั้นจะมีบทหรือเปล่า ส่วนแฮนเซลนั้นจะมีบทหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตาม เพราะตอนนี้ ตัวใหญ่มาก ตอนนี้แฮนเซลตัวใหญ่มาก น่าจะเริ่มเลี้ยงนอกบ้านได้แล้วมั้งเนี่ย ฮะ แฮนเซล เธอไปเล่น อี พี หน้านะลูก แฮนเซล สโนเลิกบ้าสักทีนะสโน ลง ลงมาเลย หนูจะทำอะไร ฮะ หนูจะทำอะไร หนูจะแกล้งใคร ฮะ หนูชอบแกล้งคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยเลย เออ ตั้งใจฟังและเชิญชวนคนไปดู หยุด หยุด หยุดสโนป้าป้าจะไม่คุยกับสโนละ อ้าวหลุย หนูหายไปไหนมาลูก โอ้น่าสงสารจริงๆเลยชีวิตนี้ไม่มีใครรักหนูเลยอะมาไปมามาหนูไปคุยกับหลุยดีกว่า หนูหลงรักมาดามโรสตั้งแต่แรกเห็น แต่ว่าเขาก็ดันเป็นพี่น้องพ่อเดียวกันกับหนู แล้วหนูทำยังไง หนูก็ไปหลงรักอัญญา และอัญญาเขาก็ทำหมันแล้วเขาไม่รักหนู แล้วหนูมีใครอีกไหมในชีวิตนี้หนูมีป้าหนูไม่เอาป้าเลยอ่ะลูก หนูไม่มีใครแล้วอ่ะลูก แต่ป้าก็คือพยายามมอบความรักให้หนูตลอดไปและตลอดมาหนูก็ต้องพยายามเข้าใจ อันนี้คือ character ของเสียงหลุยนะครับ เวลา เวลาผมพากย์เสียงหลุยเนี่ยผมจะพากย์แบบนี้นะครับ Hello baby Hello อืมสวัสดีครับ ผมชื่อหลุยนะครับ ใช่เอิ่มวันอาทิตย์นี้เราจะมีแข่ง MasterChef Dog and Cat Thailand กัน ก็เอิ่มอยากให้ทุกคนมาดูนะครับ ใช่ <coughs> ใช่ครับจริงๆ ผมก็แบบ อยากมีคนรัก อยากมีความรักกับเขา ใช่ครับ จริงๆแล้วอยากมีความรักบ้าง ใช่ใช่ที่ทำตาโตทุกวันนี้ก็คือแบบ พยายามทำตัวแบ๊วๆพยายามแบ๊วให้เขาเห็น แล้วก็อยากจะ ให้เขารักตอบ ใช่ครับ baby baby ทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ฟังนะครับ ก็กดแชร์เข้าไปได้ เพราะว่า เรามีป๊าไม่ปกติเท่าไหร่ ใช่ครับ ใช่ โอเค ได้เลย โอเคครับ อ่ะ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเราต้องขอตัวปิดก่อนครับ ได้เลย โอเคทุกคน อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ ถึงมันจะแลกข้าวสารไม่ได้ แต่มันก็มอบความสุขให้เราได้นะครับ การที่เราตั้งใจทำคลิปดีๆออกมาเนี่ย บางทีมันก็ต้องใช้ความคิดนิดนึง อยากให้ทุกคนเข้ามาติดตามพวกเราเหมือนเดิมนะครับ เพราะพวกเราเนี่ยก็จะมีสิ่งดีๆตอบแทนให้เสมอเลย โดยเฉพาะวันอาทิตย์นี้สองทุ่มหน้าเพจ โอเคนะครับทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปละ บ๊ายบาย